ผู้นำ รัฐประหาร ที่ต้องเลื่อนถึง 5 ครั้งพอได้ลงมือก็แพ้กลายเป็น กบฏ คือใคร ภาพ ประกอบเนื้อหา นับจากเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 ถึงปัจจุบันประเทศไทยมีการ รัฐประหาร หลายต่อหลายครั้งจนเสมือนว่ามันเป็นเครื่องมือในการบริหารบ้านเมือง หรือเป็นเพื่อนที่คุ้นเคยของใครบางคน แต่ก็แปลกที่ผู้ รัฐประหาร กลับชอบเรียกตัวเองว่า คณะปฏิวัติ ปฏิวัติรัฐประหาร คำตอบนี้คงต้องไปหาความหมายของทั้งสองคำ พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พ.ศ. 2554 ให้คำอธิบายที่แตกต่างกันไปอย่างไว้ไมตรีดังนี้ ปฏิวัติ คือ การเปลี่ยนแปลงระบบเช่นปฏิวัติอุตสาหกรรม การเปลี่ยนแปลงระบอบการบริหารบ้านเมือง เช่นปฏิวัติการปกครอง ส่วน รัฐประหาร คือ การใช้กำลังเปลี่ยนแปลงคณะรัฐบาลโดยฉับพลัน ภาพเหตุการณ์รัฐประหาร พ.ศ. 2490 ดังนั้นที่ผ่านมาไทยมีการปฏิวัติเพียงครั้งเดียว คือ การปฏิวัติ 2475 นอกนั้นเป็นการ รัฐประหาร ทั้งสิ้นและเกือบทุกครั้งมี ทหารบก เป็นแกนนำสำคัญ หากครั้งหนึ่งมี ทหารเรือ ที่เรียกว่า คณะกู้ชาติ เป็นผู้ริเริ่มปฏิบัติการ กลายเป็น กบฏ ผู้นำสำคัญของ คณะกู้ชาติ คือพลเรือตรีทหารขำหิรัญนายทหารนอกราชการอดีตผู้บังคับการกรมนาวิกโยธิน นาวาเอกอานนท์ปุณธริกาภา ผู้บังคับการกองสำรองเรือรบ นาวาตรีมนัสจารุภาผู้บังคับการเรือหลวงรัตนโกสินทร์ นาวาตรีประกายพุทธารีสังกัดกรมนาวิกโยธินและอื่นๆ ปฏิบัติการของคณะกู้ชาติที่จะล้มรัฐบาล จอมพลป.พิบูลสงครามมีอันต้องเลื่อน เลื่อน และเลื่อนถึง 5 ครั้งจึงได้ลงมือจริงในครั้งที่ 6 แต่ก็ล้มเหลวจนทำให้พวกเขาต้องกลายเป็น กบฏ เหตุที่แผนปฏิบัติการของพวกเขาต้องเลื่อนในแต่ละครั้ง คือ ครั้งที่ 1 วันที่ 22 ตุลาคม 2493 เป็นวันส่งทหารไปร่วมรบที่เกาหลีเป็นครั้งแรก ที่ท่าเรือคลองเตยคณะกู้ชาติมีแผนการควบคุมตัวจอมพลป.และผู้บัญชาการที่มีอำนาจสั่งการสามเหล่าทัพและตำรวจในระหว่างพิธีหากก็ต้องระงับไปเมื่อทราบว่านายทหารสังกัดกรมสรรพาวุธทหารเรือคนหนึ่งนำแผนการไปแจ้งให้นายทหารเรือชั้นผู้ใหญ่ เรื่องจึงรู้ไปถึงพลเรือเอกสินกมลนาวินผู้บัญชาการทหารเรือจึงสั่งเตรียมการป้องกันดังกล่าว ครั้งที่ 2 วันที่ 26 พฤศจิกายน 2493 ในงานแข่งขันรักบี้ฟุตบอลระหว่างกองทัพบกกับราชนาวี คณะกู้ชาติวางแผนจู่โจมเข้าจับจอมพลป.ตอนสายของวันแข่งขันแต่ประมาณ 14 นาฬิกา มีข่าวว่าตำรวจจากโรงเรียนตำรวจปทุมวันเคลื่อนไหวผิดปกติ นาวาตรีมนัสจารุภารีบไปสำละงอเกตการพบกำลังตำรวจประมาณ2 กองร้อยพร้อมอาวุธเคลื่อนไปตามถนนเพลินจิต แล้วเลี้ยวเข้าซอยหลังสวนสันนิษฐานว่าข่าวรั่วไหลจึงให้ระงับปฏิบัติการ ครั้งที่ 3 ต้นปี 2494 โรงเรียนเสนาธิการทหารบกกำหนดจะทำพิธีแจกเข็มเสนาธิปัตย์และประกาศนียบัตร มีจอมพลป.เป็นประธานในพิธี นายทหารชั้นผู้ใหญ่ทั้งสามเหล่าทัพและนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่จะต้องมาร่วมพิธี เหตุที่เลื่อนครั้งนี้เพราะนายทหารที่มอบหมายให้กุมตัว จอมพลป.กลัวและไม่มาตามนัดเพราะเคยพลาดมาครั้งหนึ่งแล้วในกรณีกบฏเสนาธิการทำให้เสียกำลังใจจึงมีการแจ้งสั่งระงับ ครั้งที่ 4 พฤษภาคม 2494 ทางราชการจัดส่งทหารบกไปเกาหลีอีก รุ่นหนึ่งที่ท่าเรือคลองเตยคณะกู้ชาติรู้ก่อนที่เรือจะออกเพียง 3 ชั่วโมงเมื่อไปสังเกตการณ์ก่อนเรือจะออกประมาณครึ่งชั่วโมง พบว่ามีสารวัตรทหารเรือไปรักษาการเพียงไม่กี่คน ผู้นำคนสำคัญ นายทหารชั้นผู้ใหญ่ของสามเหล่าทัพมาอย่างครบถ้วนขาดเพียงพลตำรวจตรีเผ่าศรียานนท์เท่านั้นแต่มีเวลาจำกัดไม่มีความพร้อมทั้งกำลังคน อาวุธ เครื่องมือแม้จะเป็นโอกาสที่ดีจึงเลือกระงับการลงมือ ครั้งที่ 5 วันที่ 26 มิถุนายน 2494 เป็นวันประชุมนายทหารชั้นผู้ใหญ่ในทำเนียบรัฐบาล ระหว่างเวลา 10.00 ถึง 13.00 น.คณะกู้ชาติมีเวลาวางแผนจู่โจมค่อนข้างละเอียด แต่เมื่อใกล้จะถึงเวลา 11 นาฬิกา นาวาตรีประกายพุทธารีแจ้งเหตุขัดข้องไม่สามารถนำกำลังนาวิกโยธินออกมาได้ จึงล้มเลิกแผนการทั้งหมดทำให้บรรดาสมาชิกเริ่มระส่ำระสาย บางคนขอถอนตัวเพราะหมดกำลังใจและเห็นความไม่แน่นอนของสมาชิกบางคน ภาพ เรือหลวงศรีอยุธยาสถานที่กักตัว จอมพลป.ในกบฏแมนฮัตตัน ครั้งที่ 6 วันที่ 28 มิถุนายน 2494 นาวาตรีมนัสจารุภาติดต่อผ่านหัวหน้าสายให้ลงมือปฏิบัติการในบ่ายวันที่ 29 มิถุนายน และสิ้นสุดลงตอนเย็นวันที่ 1 กรกฎาคมเพื่อจี้ตัวจอมพลป.ระหว่างเป็นประธานพิธีรับมอบเรือขุดสันดอนสัญชาติอเมริกัน ชื่อ แมนฮัตตัน ที่ท่าราช วอนดิต ปฏิบัติการครั้งเดียวที่ได้ลงมือจริงๆ หากก็ล้มเหลวจนต้องกลายเป็นกบฏ เป็นการปิดฉากการรัฐประหารที่เลื่อนมาถึง 5 ครั้งแบบไม่สวยและเป็นมาของกบฏชื่อ แมนฮัตตัน